วันนี้นะครับพาทุกคนมาร้านน้ำชาเปิดใหม่แถวปรีดีพนมยงค์นะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเพื่อนผมเปิดเอง รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากนะครับ เข้าไปคือให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายนะครับ โดยเฉพาะเสียงดนตรีที่เปิดเอยแล้วก็บรรยากาศเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกมานะครับผมไม่ค่อยพบเจอร้านแบบนี้เท่าไหร่นะครับผม โดยตอนนี้เนี่ยก็จะมีรายการอาหารที่เป็นน้ำชาแล้วก็ขนมสไตล์จีนนะครับ โดยน้ำชาที่นี่เนี่ยรสชาติดีมากๆเลยนะครับ อย่างน้ำชาที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นน้ำชาที่เป็น sparkling ชานะครับผม sparkling tea รสชาติมันก็จะซ่าๆนะครับ ไม่หวานเลยเพราะว่าไม่ได้เติมน้ำตาลนะครับ คนที่กำลังคุมน้ำหนักอยู่คือดีมาก อร่อย กลิ่นหอมมากนะครับ แล้วข้างในก็จะมีกลิ่นเทียนต่างๆ สไตล์แบบเครื่องหอมจีนนะครับ นอกจากนั้นอยากจะแนะนำทุกคนกินบัวลอยอันนี้มากนะครับ ข้างในมันจะออกเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็ข้างนอกน้ำมันก็จะหวานๆนะครับ มันจะมีความ balance ยังบอกไม่ถูกแต่รสชาติคือดีมาก อยากให้ทุกคนลองกินมาก ส่วนขนมคู่ชาพวกนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ และไฮไลท์ของร้านนี้นะครับก็คือพุดดิ้งที่เป็นรูปแกะสลักดอกไม้อันนี้นะครับ คืออร่อยมากเลยนะครับ มันก็จะมีกลิ่นนมๆนัวๆมัทฉะมัทฉะนะครับ แล้วก็ตัวอันเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเต้าหู้พุดดิ้งนะครับผมอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปก็สวยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมไปร้านนี้นะครับ อยู่ที่ปรีดีพนมยงค์ซอย 14 นะครับ